สบายดีสบายดีพี่น้อง
โทรไปชวนเอา
เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็สิมาหาปลาเมาพี่น้องสิเอาสุดนักเรียนเนาะไปให้นักเรียนมต้นบ้านนาบ่อบ่เอื้อย
มปลายมปลาย
มปลายบ้านนาบ่อบ่
บ้านน้ำมง
เออมปลายบ้านนาโมงพี่น้องป้าเมาเพิ่นบ่ว่างเพิ่นสิหยิบสินต่อเนาะ
อืม
ยังบ่แล้วบ่แพงก็ผูกงัวไว้มื้อนี้ยังบ่ทันได้เลี้ยงงัวเลยสิเอาสุดไปให้นักเรียนก่อนเนาะจังสิกลับมาคอยสิเลี้ยงงัวสิไปกับสาวแพงพี่น้องก่อนอื่นก็ขอขอบมุกขอบใจเอื้อยหักเด้อที่สนับสนุนให้นักเรียนให้ให้นักศึกษาเนาะมีสิทธิ์
นักเรียน
งามๆนุ่ง
มันเป็นนักเรียนอยู่สันศึกษา
แม่น ป้าเมากำลังแทกอยู่พี่น้องบ่แพงก็ดีใจเนาะได้เป็นสะพานบุญให้ทั้งเอื้อยทั้งผู้ใหญ่เบิดสุขุสุคนนั่นแหละขอให้อยู่ดีมีแฮงพี่น้อง
เป็นปเมากะซานี่
โอ้ป้าเมาก็ <laughs>
หากเคยเตรียมไว้ให้แล้วได้ตรงมปลาย
เออยิบสนั่นอยู่พี่น้องป้าเมาก็ได้
เอา เอาน้ำมาให้เอื้อยเด้อ
บ่ว่างเนาะบ่แพงก็บ่ว่างคือกันเลยหักผูกไว้ก่อนเมื่อจังสิเอาเพื่องให้กินพี่น้องเพื่องก็เหลือก่อนเดียว
แม่นให้อันบ่แพงสละมาจักน้อยว่ะ
แม่นแพงก็ไปพี่น้องเพราะว่าไปก็มันก็บ่เฮิงดอกเนาะพี่น้องเนาะ
สละเวลามา บ่ใกล้ๆนี่
ไปแป๊บเดียวหนึ่งแล้วก็มอบแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็พากันมาแหละเพราะว่ามันก็บ่ได้ไกลบ้านนาโมงเองเนี่ยพี่น้องปลาเมาเฮ็ดผู้มันหลายโตเนาะพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อป้าเมาสีมอบหน้าที่ให้ให้ทั้งบ่าวแพง
โดย
ซอยกันไปเนาะกันสีไปมีแต่ป้าเมานี่มันสีสักษะลายมันสีบ่ทัน
อันนี้ปลาเมา
แม่นเอาถุงกลับมาให้เอื้อยเด้อ
อืมก็เดียวให้เอาไปเลย
อันมีไผกะตามสื่อแล้ว
ตามสื่อเนาะ
แม่นรายละเอียดอยู่นะฮะแหละเอา
บ้านนาโมงเฮาเอง
แม่นโรงเรียนบ้านน้ำมงเขาเองมีหาจำนวนหาพื้นอยู่ค่ะ
พี่น้อง หาคนพี่น้อง
แม่น
เดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุทธนะพี่น้องเนาะอยู่โรงเรียนผมว่าแพงก็สิไปมอบกับสาวแพงป้าเมาเพิ่นกับยิบพี่น้องบ่ได้อยู่บ่ได้เซา
<laughs>
ต่างคนต่างมีภาระพี่น้อง
มันหลายเวียกเนาะแบ่งเวลาเหตุบ่เป็นหยัง
แม่น แม่น
บ่เป็นหยังมีแนวเหตุการณ์แสนดีแหละคนเนาะใครกว่าบ่มีแนวเหตุได้
แม่นพี่น้อง แม่น
อืม
ไปพี่น้องบัดนี้ไปเจอกันอยู่พุ่นอยู่โรงเรียนพุ่นแหละพี่น้องฮอดเฮือนสาวแพงแล้วพี่น้องฮอดแล้วเจตู้เย็นอุ้มลูกน้อย
สบายดี โอ้ย คนผู้หายบ่ดูน่ะ
คือแม่เบิดเลยบ่ไปทางพ่อเลยกาฟิวก็คือแม่
จริงเหรอโอ้ยถูกใจแห้ง
<laughs> เอาคือแม่หายเลย
โอ้โหลูก
กำลังสิไปพี่น้องผัดนักเรียนคือพากันมาแหละ บัดนี้
อืม
แล้วกัน
นักเรียนน่ะนักเรียนมัธยมอยู่บ่ สบายดีพี่น้อง ทาแป้งแต่งโตก่อน
บ้านนาโมงนี่นะบ้านนาโมงเขาเองมัธยม
พวกใด
จากบ่ฮู้มีชื่ออยู่นะฮะ
ก็น้องบูมบ่ทันมา แต่เก่ากับเพียง
อันนี้จักโมงทันอยู่บ่จัก
สิบเอ็ดโมงครึ่งก่อน นะ
ครับปะ น่ะ
ทาแป้งก่อนเห็นบ่
น่าสิทันพี่น้อง เพราะว่าเห็นนักเรียนเลิกมาแล้วเนาะน่าสิทันอยู่
ทาแป้งนี่ขาจนนักเรียนเลิก
พระแพงกะ นี่พี่น้องป้าเมาเขียนชื่อใส่ให้เรียบร้อยเนาะกาเกียมให้เรียบร้อย มีแต่พายไปแล้วก็ห้องสื่อเพิ่นให้เพิ่นมาเอา อะไรพี่น้องกับสาวแพง <laughs> มาหยอบรอบแรกพี่น้องเอ้ย
รอบสอง
รอบที่สองได้นี่นะ มานักเรียนเมื่อเบิด มาอันนี้ก็ยังมาบ่ครบซ้ำพี่น้อง แพงก็เอามากินเพื่องเรียบร้อยเนาะ มาสามคนขาดสอง อาจารย์ตา มาขึ้นเทิงพี่เด้อ
สิเป็นมือกล่องให้
เอาผู้สาวลง
สาวแพงก็มาเป็นมือกล่องเปลี่ยนบ่แพงนะพี่เนาะ
นางเทวี
ขาดนะ
บ่มาบ่ คำมี
ทำมี ที่บ้าน
ห้องมาดู
แม่นกำลังมา
แจกพี่น้องก่อนอื่นบ่แพงก็อยากขอขอบมุกขอบใจทั้งเอื้อยฮักทั้ง USA เนาะที่ว่าสนับสนุน ชุดนักเรียนชุดนักศึกษา
สิบนักเรียนนะ
ให้ได้ใส่สิ่งงามๆเนาะแล้วก็ให้ป้าเมามีงานเฮ็ดนำพี่น้อง ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อเอื้อย ทั้งน้องก็ยินดีเนาะที่ได้เป็นสะพานบุญให้เอื้อยแล้วก็ผู้ใหญ่เบิดทุกๆคน กับทีมงานสาวแพง ป้าเมา มากะยังมาบ่ครบเนาะพี่น้อง แล้วก็สิฝากไว้นำอาจารย์นำ
มาบ่ครบก็สิฝากไว้น้ำจันตาเนาะ
แม่ แม่น พี่เขามาพี่เด้อ
เข้าไปพุ่นนะ
นางมิน เรียบร้อย นาง วิว
บ่แม่น อันนี้แพตตี้
แพตตี้ ก็ทำมี นะสามารถที่บัตรอาจารย์
อันนี้มอบให้อาจารย์เนาะอันนี้เนาะ
มอบให้อาจารย์เขาเขามาที่ด้วยถ่ายรูปนี้ มอบให้อาจารย์ เรียบร้อยเนาะพี่น้องเสร็จสิ้นแล้วนี่ก็
ขอบมกขอบใจละลาเด้อเฮ็ดอันนั้นเพิ่น
โดย ผู้ซอยเข้ามาเนาะเอื้อยฮักเนาะ
อืมซอยเหลือนักเรียนให้นักเรียนได้
โดย
เลย
นุ่งเข้ามาโรงเรียนเนาะขอบมกขอบใจแทนนักเรียนหลาย
ดีใจแทน
อาจารย์อัน
ๆเออ
นักเรียน
อาจารย์ท่าเพิ่นก็เสนอว่ายังอีกจักคนก็อาจารย์
ดีใจเพิ่นก็ ยังผู้หนึ่งมาใหม่
เนี่ยเออมา
มาใหม่ยังผู้หนึ่งว่ะ
ผู้หญิง
เออ เดี๋ยวข่อยสิไปแจ้งป้าเหมาเด้อ
ว่ายังเหลือเท่าใดเนาะ
มามาใหม่ฮะ
<laughs> มาเพิ่มอีกผู้หนึ่งเนาะ
มาเพิ่มผู้หนึ่ง
โดย
เพราะว่าเพิ่นมาโรงเรียนก็บางสิ่งบางอย่างเพิ่นก็คัดของเนาะมาโรงเรียนก็เพราะว่าโรงเรียนเฮาก็เปิดใหม่ได้เดือนหนึ่งแล้วเนาะเปิดนี่เนาะ
แม่น แม่น
ยัง
ยังบ่
ยังบ่ฮอดเดือนซ้ำ
เออยังบ่ฮอดเดือนนี่แหละเบิดวันที่สามสิบนี่ก็เดือนหนึ่ง
เออเพราะว่าเปิดวันที่หนึ่งเดือนเก้าเนาะเออยังบ่ทันฮอด <laughs>
แต่นักเรียนก็ต้องเถื่อก็ ยังยากหลายแนวกับผู้มาช้าผู้มาไว
แม่น เพราะว่าโรงเรียนเฮาเปิดเปิดหับนักเรียนนี่ก็เดือนหนึ่งก็คือปิดเนาะเปิดหับแต่เดือนหนึ่งแม่นบ่
แม่น
อีกอย่างช่วงนี้ฝนตกน้ำมากบ่อยพี่น้องเอ้ยนักเรียนบางคนอยู่ไกล
ทางก็อยากเปื้อนเนาะ
แม่น
แม่นแล้วทางเปื้อนทางเปื้อนลางเทื่อก็
บางทีก็ เพิ่นก็บ่มามาบ่ทันบางทีก็
มาช้าแหน่จักหน้อยลางเทื่อ
แม่น ป่ะพี่น้องบัดนี้หลังจากมอบแล้วแล้วก็บ่าวแพงกับสาวแพงก็สิเข้าเมืองเนาะพี่น้องเข้าปากซอง
อ่ะ ก็โอเคเนาะ โดย
ก่อนอื่นก็ขอขอบมกขอบใจเอื้อยฮักหลายๆเนาะที่ว่าสนับสนุนทีมงานมาโดยตลอดแล้วก็ มอบสิ่งดีๆให้โรงเรียนบ้านนาบ่อคือว่าบ้านนาโมงแหละพี่น้องบ้านหนองแต้นี่เนาะเอาเป็นบ้านเดียวกันแหละเนาะ
แม่นกลุ่มเดียวกัน
มาฮอดนี่ก็จบคลิปเนาะพี่น้องเนาะสบายดีสบายดี
สวัสดีเราชมคลิปหน้าเด้อ
โดยสบายดี